สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใต้ชนบทมาแล้วมาทำไมมาทำไม <laughs> ยายจะมาขุดดินใส่กระถาง ขุดดินใส่กระถางแล้วก็เดี๋ยวจะไปหา ขุดเอา ราก ราสเบอร์รี่มา เลี้ยงไว้ เดี๋ยวจะหาที่ปลูกใหม่มาเลี้ยงไว้ตอนนี้มันไม่ค่อยสวยเนาะตรงนู้นก็ตัดทิ้งตรงนี้ก็เผาทิ้งเหลืออยู่ทางนู้นทางเดียวแต่ก็ไม่สวย ยายกำลังคิดว่าจะเนี่ยให้แฟนยายไถเนี่ยจะมาปลูกเอาแถวแถวเนี้ยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเอาดินใส่ดินนี่แหละไม่มียายไม่ต้องซื้อดินซื้อดงซื้อดินอะไรหรอกขุดขุดถมถมนี่แหละ ไม่ต้องลงทุนเนาะของอะไรที่เรา แบบว่าไม่ได้ขายเราปลูกขุดขุดถมถมก็ได้กินไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากเนาะลงแต่แรงอย่างเดียว เนาะซื้อดินก็ไม่ใช่ว่าถูกเนาะนั่นแหละยายก็จะเอาดินพวกนี้แหละ ดินพวกนี้แหละไปใส่แล้วก็ มาใส่กระถางคือเลี้ยงเขาไว้นะแบบว่ารดน้ำอะไรเงี้ยถ้าเราปลูกขุดขุดถมถมไว้ทางนู้นเราไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่สวยเนาะแต่ว่ามันก็ได้กินใช่ไหม ยายเคยพาเก็บอยู่ประจำแต่นี่จะเลี้ยงเขาไว้ให้มันเขาโตก่อนแล้วก็ ค่อยพา FC ปลูกจริงๆยายอยาก ขยาย อยากได้เคอเรนสีแดงกับสีดำเนาะสีแดงก็เยอะเหมือนกันกินไม่หมดแต่ว่ามันแก่แล้วมันไม่สวยตั้ง30 ปีได้แล้วมั้ง แล้วเคอเรนสีดำก็อยากได้แต่ว่ากระถางมันไม่พอนะดูก่อนเนาะ กระถางมันมีแต่กระถางเล็กๆอันนี้มันต้องกระถางใหญ่ๆยายจะเลี้ยงไว้สัก ปีหนึ่งนะปีหน้าค่อยมาลงอะไรอย่างเงี้ยดูก่อนการเจริญเติบโตของเขาเนาะ มาเดี๋ยวยายจะเอาดินลง <laughs> ไม่มีปุ๋ยหมักก็ขโมยเอาดินแถวนี้แหละเดี๋ยวพี่หมื่นมาก็มาว่ายายอีกไม่มีอะไรตัก มาขโมย <laughs> ใส่ถุงมือข้างเดียวใส่สองข้างไม่ได้เพื่อนๆยายต้องปิดกล้องเด้ เนาะ นี่แหละมาขโมยเอาหน้าดินแถวๆนี้เลย <laughs> เดี๋ยวพี่หมื่นมาเขามาเห็นเขาก็จะว่า ยายมาขโมยเอาดินเขา นี่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวก็ไปเอามาเดี๋ยวก็ไปหาขุดเดี๋ยวยายจะไปหาขุดเอาหน้าดิน <laughs> เอาหน้าดินขุดเอาหน้าดินสวยๆ <laughs> พอเราเอาไว้ตรงนี้เราได้รดน้ำไงนะเพื่อนๆรดน้ำเขาดูแลเขาเขาก็จะสวย นี่ ปึ๊บ ปีก่อนนั้นมันเยอะ ยายขยายแล้ว ปลูกไม่หมดยังให้ข้างบ้านไปเลยไอ้เคอเรนสีดำนะ แต่พอมาวันก่อนมัน ตายไปมั่งอะไรมั่ง ที่เจอลูกเห็บนะ นี่ มาเดี๋ยวยายไทยเก็บตอนเดี๋ยวพาไปหาขุด นะขอใส่ดินก่อน นี่ได้แล้วนะคะ10กระถาง10กระถาง10ต้นนี่นะ ถ้าซื้อเขามาปลูกก็ ประมาณ 2,000 บาทนะ นั่นแหละแฟนยายตอนแรกว่าจะไปซื้อโอ้พอมาดูแล้ว เปรียบเทียบแล้วโอ้ มันแพง ทำเอาเองดีกว่าเนาะเพื่อนๆ <laughs> เลี้ยงเอาเองดีกว่า พอเราไหนๆเราก็มีอยู่แล้วในสวนเนาะ ปีที่แล้ว คนในหมู่บ้านเขาก็ขยายอย่างนี้แหละเขาขุดออกจากสวนเขาเสียดายเขาก็เลยใส่กระถางไว้เขายังถามยายเลยว่าเอาไหม ยายบอกว่าไม่เอายายไม่คิดว่าแฟนยายจะตัดทิ้งหน้าด้านโน้นนะ ก็เลยไม่เอาน่าเสียดาย ฮะ ไปหาขุดกัน บรรยากาศวันนี้ก็หนาวแต่ยังดีมันไม่ลมแล้วก็มันไม่มีฝน เดี๋ยวมันก็มีมานิดหน่อยนะฝนแต่ไม่พอเปียกเนาะ นี่เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ได้เวลาเนี่ยเอาอะไรตะข่ายมาใส่ให้ถั่วลันเตาขึ้นแล้วเนี่ยได้ ถอนหญ้าออกแล้วนี่เห็นไหมขึ้นมาเพียบแล้วหญ้า นี่สลัดที่ยายปลูกไว้เริ่ม สวยละ ไปเดี๋ยว ไปขุด ราสเบอรี่กัน เนี่ยตรงนี้จำได้ไหมตรงที่แฟนยายเผาทิ้งตรงนี้ นี่ไง นี่ยายจะมาขุดนี่ไง เห็นไหมนี่ตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้มันแก่แล้วเนี่ยมันจะออกดอกแล้วไม่เอานี่ตัวนี้นี่ จะขุดเอาแต่ไม่รู้ว่ามันจะลึกแค่ไหนตัวนี้นี่ต้นแก่ต้นเก่าเขาจะออกดอกแล้วนี่ไม่เอาจะเอาต้นใหม่เนี่ยจะเอาต้นนี้ มาเดี๋ยวยายเขาขุดก่อน มีเยอะนุ่นมันก็ไปเรื่อยนุ่นเธอนุ่นก็มี แฟนยายมาขุดออกไปมาเผาทิ้งน่าเสียดาย ได้แล้วเพื่อนๆนึกว่ารากเขาจะลึกนี่ไงอันนี้มันเป็นต้นเก่าของเขานะเนี่ยต้นเก่านี่อันนี้มันมาจากรากนี่ตัวนี้ต้นเล็กนี่ นี่ มาจากรากแต่ยายจะไปปลูกด้วยกันนั่นแหละนี่ เราจะไปตัดต้นเก่าทิ้งเนาะแล้วก็ไปลงกระถางแล้วก็เลี้ยงไว้เดี๋ยวก็เอาไปปลูกนะ ไปเดี๋ยวไปหาขุดอีกอันนี้ยายก็เอาใบด้วยกันเลยนี่ไม่เอาออกนี่ เนาะ รากไม่ลึกขุดง่ายอยู่ไปเดี๋ยวขุดอีกก่อน มาดูกันเพื่อนๆได้กี่ต้นไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวยายจะไปขุดเอาที่อื่นด้วยเนาะ เผื่อที่อื่นมันจะเป็นคนละพันธุ์กัน นี่นะ ยายจะมาตัดต้นเก่า แล้วก็เอาไปลงกระถาง นี่รากเก่าเขาดูดิ รากเก่า รากใหม่ มาเดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางไว้ ไม่รู้ว่าได้กี่ต้นไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยว ไปขุดเอาที่อื่นหน่อย เผื่อมันจะเป็นคนละ แต่บางพันธุ์มันมี ลูก เขาเรียกอะไรมันสุก คนละรอบกันนะ อยู่ทางโน้นที่แฟนยายตัดทิ้งนะมันจะช้ากว่าพวกนี้ บางอันก็มีลูกสองรอบ อันนี้ไม่ได้ดินไปด้วย ไม่ได้ดินไปด้วยอันนี้ ดูก่อนนะคะเดี๋ยว ตัดเดี๋ยวไปลงกระถางไว้ สวยนะลูกสวยนะลูกสวยอยู่แล้วแหละเปลี่ยน บ้านให้ใหม่สวยอยู่แล้วแหละอันนี้ธรรมชาติอันนั้นเอาไป ใส่ปุ๋ยรดน้ำมันต้องสวยกว่านี้อยู่แล้วแหละ เนาะถ้าได้เป็นดินแบบนี้ไปเลยก็ดีนะ ฝนตกมาอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ฝนตกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตก หนึ่งต้น สองต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นห้าต้นอันนี้ยายจะใส่รวมกัน เป็นหกหาอีกสี่ไปหาอีกที่อื่นไปขุดอีกที่อื่น ฝนตกฝนตก มาทีนี้เราก็มาปลูกกันนะคะยังไม่ได้รดน้ำนะคะเนี่ย เอาลงดินเลยน้ำเดี๋ยวค่อยรด เอาลงดินเลยนะคะ สวยนะลูกสวยนะลูก เดี๋ยวต่อไปยายก็จะเอา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมีกระถางก่อน เดี๋ยวเอาพวกพริกพวกอะไรมาปลูกก่อนเดี๋ยวยายจะเอาพวกมะเขือมาปลูกยายจะเอากระถางมา ขยายเคอเรน สีดำกับเคอเรนสีแดง จะมาขยายอีก จะให้แฟนยายไถปลูกไถแถวแถวนั้นไม่รู้ว่าแกจะไถให้หรือเปล่านะ ปลูกให้มันเป็นที่เป็นทางเนาะ นี่สวยนะลูกสวยนะลูกหาบ้านใหม่ให้แล้วนี่ ได้บ้านใหม่ต้องสวยอยู่แล้วแหละเนาะบ้านใหม่ <laughs> นี่ ก็ถ้าขายก็ ประมาณ เนี่ยขนาดนี้นะแบบนี้มันยังไม่โตนะก็100 กว่าบาทถ้าโตกว่านี้ก็200เนาะ แต่ว่าเล็กๆอย่างนี้เขาคิด กระถางมันก็ไม่ใหญ่อย่างนี้เนาะถ้าเป็นกระถางใหญ่อย่างนี้โอ้โห รอยแป๊บหนึ่งนี่ให้มันเท่านี้ก่อน นี่ให้มันสูงขนาดนี้นะ โอ้ยก็300ขึ้นไปผมมาใส่ต้นใหญ่กระถางใหญ่ก็หลายตังค์ เนาะ ต้นเล็กกระถางเล็กก็ ราคาถูกหน่อยอย่างนี้กระถางใหญ่ อยู่ที่กระถางด้วยนะคะ ต้นมันเล็กเขาก็ไม่ใส่กระถางใหญ่เนาะ สวยนะลูกสวยนะลูก <laughs> แล้วแม่หาบ้านให้ใหม่หาบ้านให้ใหม่แล้วนี่หาบ้านให้ใหม่แล้ว มาอยู่บ้านใหม่แล้ว ได้น้ำได้ปุ๋ยเดี๋ยวก็จะพรวดพราดพรืด ปีหน้าก็ได้กิน เดี๋ยวไปคิดตังเอากับพี่หมื่น <laughs> เดี๋ยวไปคิดตังเอากับพี่หมื่น เอากระถางละ50 บาทพอมั้งนี่ โอ้ได้เวลาไลฟ์สดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวรีบปลูกก่อนเด้อ เดี๋ยวรีบปลูกก่อน จะได้เวลาไลฟ์สดแล้วได้แล้วแหละเวลาไลฟ์สดนี่แหละ <laughs> ได้แล้วเวลาไลฟ์สด เดี๋ยวก่อน ขอปลูกแป๊บหนึ่ง อันนี้อ้อสวยจัง สวยเหมือนเจ้าของปลูกเลย ในละมีด สวยเหมือนเจ้าของคนปลูกเลยอ้อ ยังไม่มีปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ดินล้วนๆ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อดินมานะ ไม่ได้ซื้อดินมาปลูกเราใช้ดินในสวนเรานี่แหละ มาเดี๋ยวขอก่อนนะแป๊บนึงนี่เสร็จแล้วนะคะ สวยนะลูกสวยนะลูกเห็นไหม เนาะ เนี่ยเดี๋ยวยายรอมีกระถางอีกยายจะมา ตัดกิ่ง แบล็คเบอรี่สีดำกับแบล็คเบอรี่สีแดงมาชำอันนั้นขุดไม่ได้นะมันไม่มีแขนงอันนั้นเราต้อง ตัดกิ่งมันมา ยายก็ไม่รู้จักชำเชิมอะไรหรอกแค่ตัดกิ่งแล้วก็มาเสียบไว้ยายเคยทำแล้วมันก็ขึ้นรากเนาะ เนี่ยยายจะตัดรอให้มีกระถางก่อน จริงๆนะอยากให้แฟนยายไถแถวๆนั้นนะเอามาปลูกแต่แกบอกว่ากลัวเนี่ยมันร่มต้นนี้นะตรงนั้น เนี่ยตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ เนี่ย ไถตรงนี้ไว้ปลูก ไถตรงนี้ไว้ปลูกผักนะไอ้ปลูกเนี่ยแต่แกบอกว่ากลัวร่มต้นนี้นะ ดูตรงนั้น ดูตรงนี้นี่ มันก็ <laughs> มาปลูกเคอเรนไว้หญ้าเต็มเลย ดูดิหน่อไม้ฝรั่งไม่ได้ตัดเลย2 วันแล้ว <laughs> 2 วันแล้วเพื่อนๆมันหนาว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพามาตัดวันนี้หนาวแล้วไม่เอาแล้ว ฝนตกนี่ต้นนี้เหลือง หนาวไม่ค่อยออกเลย เฮ้ยต้นนี้ดูสิมาต้น โอ้ย ต้นนี้ใครมาโดนหัวเขาหัก ไม่ขึ้นเลยนี่ เนาะ ไปะเพื่อนๆแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงคิดถึง แรดิชก็จะได้กินแล้วนี่โอ้โหสตรอเบอรี่อีกโอ้โหนี่ ฝนตกดูสวนผักใหญ่สิ เป็นไง เนาะ นี่เฮ้ยกำลังจะงามละ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวยายจะ เข้าบ้านแล้วหนาวแล้วนี่ ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร เฮ้ยนี่สตรอเบอรี่ดูสิเพื่อนๆโอ้ยสะออนสตรอเบอรี่เนาะ สะออนไหม <laughs> โคราบีก็จะได้กินแล้วนะคะนี่ โอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่โชว์ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยโชว์ ไปคิดถึงคิดถึงคิดถึง เนี่ยฝนมันจะหยุดตกไหมล่ะถ้าไม่หยุดตกได้สงสัยได้กางร่มมาเก็บผักตอนเย็นเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้ว่าเมนูอะไร